โอนือรึล นัลชีกา ทออุน เทตาก้า พารามโต้ ออบซอโย วันนี้มาพูดกันเกี่ยวกับ นอกจากก็ยังเช่น 안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับผมพบกับผมนะครับโอจาก Learnkorean2gether และวันนี้เราก็มาพูดกันเกี่ยวกับเวลาเราจะพูดแบบว่า นอกจากหัวหน้าจะใจดีแล้วเนี่ยหัวหน้าก็ยังเป็นคนสปอร์ตหรือว่านอกจากผมจะเล่นกีฬาเก่งเนี่ยผมก็ยังเรียนเก่งหรือว่าโอ้วันนี้เนี่ยนอกจากอากาศจะร้อนแล้วเนี่ยลมก็ยังไม่มีอีกนะซึ่งก็แบบตรงตามหน้างานเลยใช่ไหมครับเมื่อกี้จะได้ยินผมพูดคำว่าโอนือรึล นัลชีกา ทออุน เทตากา พารามโต้ ออบซอโยนะครับซึ่งเราจะมีการใช้ อึนนึนเทตากานะครับแล้วยังมีการใช้โทนะซึ่งอันนี้หลายๆคนที่ดูในคลิปมาก็อาจจะได้คุ้นหูคุ้นตาหรือว่าได้ยินกันมาอยู่แล้วนะซึ่งไอ้โทโทเนี่ยมันเวลาออกเสียงมันเกาหลีจะบอกว่าโต้นะซึ่ง โต้อะไรโต้คลื่นโต้ปิงปองนะโต้นี้มันจะแบบประมาณถ้าอยู่กับคำนามนะครับ อยู่กับคำนามแปลว่าด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่อยๆเรามา break it down เอาให้มันแบบ ละเอียดดูก่อนนะโอนือรึวันนี้นะครับแล้วมีอึนใช่ไหมวันนี้เนี่ยวันนี้มันเป็นยังไงครับวันนี้เนี่ยนัลชีกานัลชีกาก็คืออากาศนะครับทออุนเทตากาสังเกตนะครับ ทออุนเทตากามาจากไหนมาจากคำว่าทบตานะทบตามันแปลว่าร้อนนะเช่นเวลาเราผันส่วนใหญ่เราใช้คำว่าทอวโยใช่ไหมโอ้ ทอวโยทอวโยนัลชีกาทอวโยบางครั้งทบตาเนี่ยทอวโยเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ากริยาบอกสภาพนะครับซึ่งกริยาบอกสภาพทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นชดตาทบตาเยปุดะอะไรพวกนี้นะครับบอกสภาพก็คือการอธิบายกริยาที่มันอธิบายเฉยว่าสิ่งนั้นมันเป็นยังไงมันร้อนมันเย็นมันหนาวอ่ะมันสวยมันดีนะ คำนี้เวลาเราอุทานจำไว้นะครับอุทานนะอุทาน อุทานเราจะพูดขึ้นเลยว่าใช้คำกริยารากเดิมเลยก็ได้จริงๆมันจะมีหลักการอยู่แต่ ผมขอพูดคำนี้แล้วกันว่าช่างหัวหลักการมันนึกถึงความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงผมพูดให้จำง่ายแล้วกันก็คือเราสามารถใช้รากศัพท์เดิมได้นะอย่างเช่นสมมติเราบอกว่าวันนี้อากาศดีนัลชีกาโนมูโชวายโยใช่ไหมแต่เราจะพูดเป็นนัลชีกาโนมูชดท่าอันนี้ก็คือแบบรากเดิมพูดอย่างนี้ได้เลยเวลาอุทานอุทานคืออะไรอุทานนี่แบบว่าพูดขึ้นมาพูดกับตัวเองเหมือนกับแบบเราสมมติเราจะพูดว่าวันนี้อากาศดีว่ะคือพูดกับตัวเองนะนึกออกไหมไม่ใช่หันหน้าหัวหน้าอากาศดีว่ะ <laughs> ไม่ใช่นะเราจะบอกว่าเอ้ยวันนี้อากาศดีว่ะเราสามารถใช้นัลชีกาโนมูชดท่า หรือ เมื่อกี้พูดไหมอย่างเช่นผู้หญิงคนนั้นสวยว่ะโอ้หนอมูเยปุดาพูดอย่างนี้ได้เลยนะแต่บางครั้งเราจะพูดว่าเยปโยใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบ เขาเรียกว่าเยปุดาคือแบบอุทานออกมาแบบสวยว่ะเฮ้ยสวยว่ะอะไรเงี้ยซึ่งคุยกับตัวเองหรือแบบแม้จะมีคนอื่นอยู่แต่เราบอกว่าเฮ้ยสวยว่ะอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้จงใจโดยหันหน้าเฮ้ยสวยว่ะเพื่อนเงี้ยคือแต่ถ้าถามว่าคุยกับเพื่อนได้ไหมได้แต่อย่าไปคุยกับคนที่แบบอายุเยอะกว่าตำแหน่งงานสูงกว่าหรือว่าเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะแบบน่าเกลียด <laughs> มันจะน่าเกลียดมันเหมือนปีนเกลียวนิดหนึ่งนะอ่ะแล้วข้ามมันเรื่องหนังที่ก็น้องมู เมื่อกี้พูดว่า 덥다 ใช่ไหมช่วงนี้มันร้อนจริงนะมันร้อนนะ <laughs> ด้านนอก39 40นะคราวนี้ 덥다 เสร็จปุ๊บเราบอกว่า ปกติเราผัน 더워요 ใช่ไหมแต่คราวนี้เราผัน ทออุน เทตากาคือในนี้มันมีความหมายแล้วนะครับว่า นอกจากร้อน ไม่เพียงแค่ร้อน คือมันทั้งร้อนทั้งอะไรต่อนะเราบอกว่า 날씨가 오늘은 วันนี้เนี่ย 날씨가 더운 데다가 แล้วอะไรต่อครับ 바람도 없어요 바람 คือลมนะที่เราบอก 바람 너무 바람 불어요 ลมพัดลมดีไงคราวนี้ 바람도 없어요 없어요 ก็รู้อยู่แล้วนะแปลว่าไม่มีลมไม่มีนะร้อนแล้วยังลมไม่มีอีกนะนอกจากร้อนแล้วลมก็ยังไม่มีอีกทั้งร้อนทั้งลมไม่มีนะ ลมก็ไม่มีร้อนก็ร้อนลมก็ไม่มีนรกสิครับอันนี้ใช่ไหม คราวนี้ 바람도 เวลาเอาโทเข้าใส่นะบางทีบอก 저도 가고 싶어요 ผมเนี่ยหมายถึงเรารวมเราไปด้วยเราด้วยนะผมก็อยากไปด้วยเหมือนกันคือมีเราเนี่ยเวลาใส่คำนามใช่ไหม이것도 비싸요 อันนี้ก็แพงเหมือนกันอันนี้ก็แพงด้วยเหมือนกันคือไม่ได้เหมือนใครแต่รู้สึกว่ามันรวมไปด้วยว่าเฮ้ยถ้าว่าอันนี้แพงอันนี้ก็แพงเหมือนกันเนี่ย이것도 비싸요 이것도 좋아요 อันนี้ดีนะแล้วเราบอกว่าเนี่ย 바람도 없어요 ลมเนี่ยลมก็ไม่มีเหมือนกันนะสังเกตคำแรกก็ต้องไหม ทั้งร้อนทั้งลมก็ไม่มีนอกจากร้อนแล้วเนี่ยลมก็ไม่มีก็คืออันนี้วิธีใช้ถูกไหมครับลองไปฝึกพูดนะแล้วจำ3หลักจะฝากไว้ให้นะครับซึ่งก็คือ ถ้าเราอยากจะพูดได้ตรงไหมถ้าเราอยากจะพูดได้อยากจะพูดในคล่องนะก็คือมันไม่สามารถพูดครั้งเดียวได้นะครับเราต้องสมมติพูดประมาณสัก 4-5 รอบโอนือรึล นัลชีกา ทออุน เทตากา พารามโตออบซอโยหนึ่งเนี่ยก็พูดอีกตอนพี่พูดไปเรื่อยนะประมาณ5รอบนะเอาโอนือรึล นัลชีกา ทออุน เทตากา พารามโตออบซอโยพูดจนกว่าจะได้พูดจนกว่าจะได้นะ นัลชีกา ทออุน เทตากา พารามโต ออบซอโยพูดเสร็จสับปุ๊บแล้วอย่างที่2นะครับเราต้องนึกถึงสถานการณ์สมมติหน้าหนาวหน้าหนาวพูดมันจะไม่อินใช่ไหมแต่นี่มันหน้าร้อนอยู่พอดีไง นัลชีกา ทออุน เทตากา พารามโต ออบซอโย พูดได้ แล้วก็อย่างที่สามนะครับลองเอาไปใช้กับคำอื่นด้วยนะลองเอาไปใช้กับคำอื่นด้วยคำอื่นคืออะไรแล้วไอ้อึ้นอึ้นอึ้นเทตากาก็ให้มันเหมือนเดิมนะไอ้จุดจุดจุดโตก็ให้มันเหมือนเดิมแต่ว่าเราลองเปลี่ยนนะอย่างเช่นเราจะบอกว่าอันนี้อร่อย อร่อยไม่ใช่สมมติเราบอกว่าไม่อร่อยแล้วยังแพงอีกนะโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาไปฝึกใช้กันแล้วก็พูดกันบ่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะเก่งขึ้นเองแล้วก็จะชินขึ้นเองนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ그럼다음시간또만나요 안녕สวัสดีครับ